รองเท้างานแบรนด์แท้ทุกคู่นะคะ
มันของ
Gucci Gucci Coach Coach Chanel Coach Versace Chanel
นี่หรอ นี่หรอ นี่
อ่าฮะ
นี่
อันนี้ Tory Burch Hermes Gucci Dior Hermes ลี่ไม่ได้เรียกลี่ลูก Alexander McQueen นะคะ นี่ นี่ อันนี้ก็ Tory Burch อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ผสม
อันนี้จอนจัด
อันนี้จรจัดใช่ค่ะ Tory Burch น้อง
อย่าบูลลี่
นี่ อันนี้ Chanel เออ Chanel มิกกี้นะคะ ตัวนี้
นี่กี่บาทเหรอ
อันนี้ Jimmy Choo
ค่ะ
โอเค ตามนี้ค่ะ งานสวยมาก
หนูเสือตกค่ะ
อันนี้ ฝีมือแม่ค้าเอง สวยค่ะ
หลบ